อ่าสบายดีทุกคน สบายดีน้องๆหนูๆทั้งหลายเนาะอ่าใครที่เคยเจอปัญหาเมื่อนี้เนาะข้าพเจ้าจะมาแนะนำวิธีการใส่ไมโครโฟนแบบว่าง่ายที่สุดและก็อันงบน้อยที่สุดเนาะโดยบ่จำเป็นต้องซื้อหลายคนอาจจะเจอปัญหา เวลาเราใส่คอมอัดคลิปบ่หรือว่าอัดเกม cast เกม cast หยังต่างๆอัดวิดีโอเนาะก็เจอปัญหาเรื่องไมโครโฟนช็อตไมโครโฟนเสียงแทรกเสียงหยังต่างๆนานาหรือว่าซื้อมาแล้ว หรือว่าบ่มีเงินซื้อเนาะไมโครโฟนราคาแพงๆหรือว่าซื้อมาแล้วแต่มีปัญหาบ่มีประสิทธิภาพอะไรต่างๆนานาเนาะมื้อนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนำไมโครโฟนตัวนี้เนาะเป็น Wo Mic เนาะข้าพเจ้าฮักก็ใส่ก็เลยรู้สึกว่ามันดีก็เลยจะมาจะมาสอนเนาะก็เลยเปรียบเทียบอ่ะปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าอัดอยู่เป็นไมโครโฟน บี เอ็ม แปดร้อย เนาะซื้อตั้งแต่เปิดช่องมาก็ใส่ไมโครโฟนตัวนี้เนาะแต่ว่าหากมาเจอตัวนี้รู้สึกว่ามันโอเคดีอ่าจะให้ได้เบิ่งแป๊บนึงนี่ข้าพเจ้าใส่ตัวนี้ปัจจุบันใส่โอ้อันนี้ไปที่นี่ก่อนนะนี่มันเป็น บี เอ็ม แปดร้อย แต่ว่ามันบ่ได้บอกเนาะส่วนการตั้งค่าในของมันนี่ครับอ่าไมโครโฟน boost นี่ยี่สิบเดซิเบลเนาะส่วนอันไมโครโฟนธรรมดานี่ร้อยเลย max เลยเนาะส่วนอันนี้ก็ปิดปิดหมดเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะวิธีการใช้งานของมันก็ง่ายๆเนาะเราต้องโหลดในมือถือเฮานำเพราะว่าเขาจะใส่มือถือเป็นอันไมโครโฟนเนาะแบบว่าหลายคนอาจบ่มีเงินซื้อนะใส่มือถือของเฮาแหละ Android ก็ได้ iOS ก็ได้เนาะเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งแป๊บนึงเนาะมาในมือถือของเฮาข้าพเจ้าจะสอนใส่แป๊บนึงเจ้าเปิดขึ้นมาเนาะมันก็คือกันกับในคอมแหละ Wo Mic Wo Mic Wo Mic อ่าถ้าว่าตัวที่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อเนาะตัวฟรีมันจะล็อกอันอันอีหยังก็คือว่าไมโครโฟนมันอยู่ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เลยแหละหรือว่าใกล้ๆหน่อยหนึ่งประมาณนี้แล้วก็มีโฆษณาอยู่ในหน้านี้ฉะนั้นมันก็เลยมีปัญหาถ้าว่าใครอยากใช้ตัวฟรีได้บอกข้าพเจ้าลองใส่แล้วก็โอเคได้อยู่ถ้าว่าไผบ่มีอะไรถ้าว่าไผอยากซื้อเนาะมันก็บ่ได้แพงอ่ารายเดือนนี่ก็คือว่า ศูนย์จุดเก้า บ่ฮอดหนึ่งเหรียญเนาะ ศูนย์จุดเก้า หรือว่าหนึ่งเหรียญรายตัวมนก็คือว่าหนึ่งเหรียญต่อเดือนแต่ถ้าว่าซื้อเป็นรายปี สี่จุดห้า สี่จุดห้า รายเลขมนก็คือว่าห้าเหรียญฉะนั้นข้าพเจ้าก็เลยซื้อเนาะซื้อเป็นตัวรายปีเลยก็เลยมันจะสามารถเปิดอันนี้ได้เห็นบ่แล้วก็โฆษณามันจะหายไปปิดก่อนเนาะการใช้งานก็ง่ายๆเนาะหลังจากมาในแบบนี้ก็มาคลิกในตั้งค่าของมันมันก็มีขึ้นมาให้เฮาเนาะมันก็มีว่าอีหยังนี่ ทาน transport เนาะ transport นี่ให้เฮาเลือกได้ว่าเฮาจะเชื่อมแบบใดนะส่งส่งเสียงของเฮาข้าพเจ้าเลือกเป็น Wi-Fi เนาะแนะนำเป็น Wi-Fi มันจะดีสุดเพราะว่าเน็ตเฮามันไวกว่ามื้อนี้ถ้าว่าไผที่ ใส่อัน ยู เอส บี Samsung นี่ได้บ่เออ ยู เอส บี กับอัน Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi Direct นี่ได้บ่ได้คือกันแต่ว่าข้าพเจ้าบ่ได้ลอง แต่ว่าผ่าน ยู เอส บี กับอัน Wi-Fi นี่ Wi-Fi นี่มีเสถียรกว่า เพราะว่าเสียงเฮามันอันมันคลื่นมันอันมันจะดีกว่าเนาะข้าพเจ้าลองมาแล้วฉะนั้นแนะนำใช้ Wi-Fi คลิกในนี้เนาะส่วนพวกพอร์ตเนาะ control control port นี่บ่ต้องแก้หยังมัน อันนี้มันก็เลือกได้ในนี้อันเลือกเป็น default มันก็ได้เนาะบ่มีปัญหาหยังส่วนโหมดเนาะทีมมันเลือกเป็น dark เลือกเป็นหยังก็ได้ตามใจ ถ้าว่าเขาซื้อแล้ว ถ้าว่าเขาบ่ได้ซื้อนี่มันอาจจะเลือกได้เนาะรายการซื้ออยู่ในนี้อ่าหลังจากเจ้าเลือก Wi-Fi แล้วเนาะจะมาคลิกในนี่เครื่องลิ้นของมันนี่คลิกเข้าไปบัดนึงเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาเป็น ไอ พี ไอ พี Wi-Fi เฮาเนาะ เป็นเลข ไอ พี ของ iPad ก็คือว่าเก้า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งร้อยเนาะนี่จะเด้งขึ้นมาเนาะมาที่โปรแกรมคอมบัดนี้เนาะหลังจากเราเปิดมาแล้วก็มาในนี้ในคอมนี่ก็บ่มีหยังนำจะขึ้นมาแบบนี้เนาะบ่มีหยังปิดไปก่อนแป๊บนึงบ่มีหยังหลายแบบนี้เนาะจะก็มาเบิ่งในนี่มันมีอันนี้ option เนาะถ้าว่าเราไปติ๊กตัวนี้มันจะเสียงมันจะสะท้อนเนาะอย่าไปติ๊กเนาะ play in speaker มันจะสะท้อนเสียงเราส่วนในนี้ auto reconnect นี่อย่าไปติ๊กเนาะพวกนี้อย่าไปติ๊กบ่ต้องสนใจหยังมัน อันนี้ก็บ่มีหยังบ่ต้องไปสนใจมันเนาะข้าพเจ้าบ่ทันได้ศึกษาบ่น่าจะมีผลหยังให้มาในในนี่เนาะมันจะมีคำว่า connect เนาะคลิกเข้าไปบัดนึงมันก็จะให้เราเลือกว่าเราเชื่อมผ่านมือถือเราเป็น Wi-Fi ครับก็มาเลือก Wi-Fi ถ้าไปเชื่อมเลือก ยู เอส บี ก็เลือก ยู เอส บี เนาะแต่ว่าข้าพเจ้าแนะนำเป็น Wi-Fi แล้วก็มาเขียนตัวเลขในนี่เนาะเอาตัวเลขในนี่มาเขียนในนี่ให้มันถึงเนาะหนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปดแล้วก็จุดศูนย์จุดหนึ่งร้อยแล้วก็มาคลิก connect ไปอ่าข้าพเจ้าจะปิดไมโครโฟนตัวนี้ก่อนนี่เนาะเห็นบ่อันนี้คือว่าไมโครโฟนนั้นจากมือถืออ่าเป็น Wo Mic เนาะ Wo Mic ที่ไว้ตั้งค่าแป๊บนึงอันนี้มันจะบ่มีอันบูทไมโครโฟนเนาะมันมีแต่อยู่ในมือถือเฮาคือกันอันนี้ก็บ่มีหยังให้ท่านผู้ชมเปรียบเทียบเบิ่งว่าเสียงของข้าพเจ้ากับมันไมค์ บี เอ็ม แปดร้อยตัวใดดีกว่ากันเนาะข้าพเจ้ารู้สึกว่าไมค์ตัวนี้จะโอเคกว่าเนาะ เสียงมันโอเคดีรู้สึกว่ามันจะ นุ่มๆนุ่มๆกว่าไมค์อัน บี เอ็ม อ่า มันอาจจะมีเสียงแทรกๆเล็กๆน้อยๆ เราก็สามารถ เวลาไปตัดต่อเนาะเราก็สามารถใส่ นอยใส่หยังได้เนาะปิดนอยมันเป็นเสียงอัน เสียงหยังก็เสียงสะท้อนเสียงหยังต่างๆนั่นนะ รู้สึกว่ามันจะโอเคเนาะ อ่าเดี๋ยวก็เลยมาแนะนำว่าให้ทุกคน อันใครที่เจอปัญหาเรื่องไมโครโฟนก็ลองไปใช้ตัวนี้เบิ่งเนาะมันมีถ้าใครมีเงินก็เสียเงินไปเลยบ่จำเป็นต้องไปซื้อไมโครโฟนทางนอก มัน เสียหลายเนาะข้าพเจ้าซื้อ ก็เป็นพัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามีตัวนี้ก็โอเคดี จะมาใส่ตัวนี้ อ่าถ้าใครมีสนใจในใดใส่มีปัญหาใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะ ถ้าบ่เข้าใจในใดหรือว่ามีตัวใดที่ว่ามันดีกว่าก็เอามาแชร์กันได้ เพื่อว่าหลายๆคนอาจยังหาอยู่เนาะ อันนี้เราสามารถเร่งได้นะเสียงเราข้าพเจ้าจะผ่อนลง เนี่ยผ่อนลงมากะเสียงมัน เราผ่อนลงในเสียงเราก็โอเคกว่านะ แต่ว่าเราไปเร่งในเวลาตัดต่ออีก โอเคอยู่ อ่าตัวนี้นะโอเคดีที่สุดเลย อ่าก็คือว่าเนาะ อันนี้ข้าพเจ้าก็เลยมาแนะนำเนาะเห็นว่ามันดีก็เลยมาบอกต่อเผื่อว่าใครที่ยังต้องการไมโครโฟน หามันอยู่ก็เลย จะมาแนะนำมาบอกว่าเผื่อใครที่ต้องการจะหาไปใส่ไปหยังเนาะบ่ งมใส่งบหน่อยเนาะแต่ว่าประสิทธิภาพ เปรียบเทียบกับไมค์อันราคาพันขึ้นไป เพราะว่ามันอยู่ที่มือถือของเฮานำมือถือของเฮานี่ไมโครโฟนมันดีเพราะว่าคู่มื้อนี้ ว่าไผที่ลีเกมนี่นะมือถือมันต้องดีอยู่แล้วไมโครโฟนมากับมือถือ ฉะนั้นมันต้องผ่านแน่นอนนะโอเค อ่านี่ก็คือว่าจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจ ใครมีปัญหาหยังก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้ใต้ใต้ลิงก์ใต้คลิปโอเค